ชายป่วยไม่สบาย
ใช่ป่วยครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนแรกก็เขา ตอนนี้ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่ายังมีน้ำมูกยังมียังมีไออยู่ ซึ่งจะเป็นส่วนที่หายช้าที่สุด ตอนแรกคิดว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา
อะฮะ
ก็ตอนหลังพาไปหาหมอแล้วคุณหมอเขาก็ตรวจปรากฏว่าเป็น RSV RSV นี่ก็เป็นเป็นโรค ไข้หวัดนี่แหละ ที่มันระบาดในในเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดว่าเด็กบางคนถ้าเป็นหนักมากเนี่ยก็จะลงปอดไปเลย
อืมๆ
อาการก็จะ
อืม
หนักมากอะไรเงี้ยซึ่งจะอันตรายต่อเด็กมาก
อือๆ
แต่ว่า พี เจ เนี่ยยังไม่ถึงขั้นลงปอด แต่ว่าก็แอดมิดดูอาการรักษาที่โรงพยาบาลไปประมาณ สาม วันครับ
อะฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เข้าโรงบาลใหญ่เลยเปล่าคะ?
เป็นครั้งแรกที่เข้าโรงพยาบาลที่แอดมิดครับตั้งแต่ตั้งแต่คลอดมา
น้องน้องแบบอยาก
อืม ๆ
feel ประมาณไหนงอแงไหมหรือว่าหรือว่าแบบสู้หรือว่าแบบยังไงบ้าง
คือถ้าเขาไม่ไข้ขึ้นอ่ะ
อืม
เขาก็ปกติเหมือนไม่ป่วยเลยอ่ะก็ยังเล่นยังหัวเราะยังยิ้มแย้มสนุกสนาน
เออ
แต่ว่าถ้าไข้ขึ้นปุ๊บเขาก็จะ คนป่วยมันจะยมยมงอมงอมน้ำมูกไหลแล้วเราก็สงสาร เพราะว่าเด็กเขาพอเวลาน้ำมูกไหลหรือว่ามีเสลดในคอเขาไม่รู้ว่าเขาจะ
อืม อืม
เขาจะแบบจัดการกับมันยังไงเขาไม่สามารถสั่งมันออกมาได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องมีล้างจมูก
อืม
ช่วยเขาเช็ดตัว
อืม
ให้เขาแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย
จริงๆพุฒกับจุ๋ยได้เตรียมโหมดนี้ไว้บ้างไหมว่าถ้าเกิดลูกป่วยหรือศึกษาอะไรมาก่อนไหมอะไร
จริงๆก็มีคุณจุ๋ยกับกับเราก็จะมีเพื่อนๆที่เขามีลูกกันแล้ว ก็เขาก็จะมีการแบบเอ้ยระวังนะเด็กช่วงวัยเนี้ยจนถึงเนี้ยต้องระวังเรื่องการป่วยให้มากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าป่วยขึ้นมาแล้วก็เบื้องต้นก็ถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดาก็เช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้าน แต่ว่าถ้าเช็ดตัวแล้วไข้ไม่ลงหรืออะไรเด็กนี่ห้ามชัก ก็ให้ไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยถึงมือหมอก็จะปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็กทารกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตอนแรกเห็นว่าจะ เหมือนจะหายใจไม่ค่อยออก อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมพี่พุฒ ตอนแรกน้อง
เขา
เป็นไข้ อะไร
น้ำมูกเยอะครับน้ำมูกเยอะแล้วอย่างที่บอกว่าเขายังไม่รู้วิธีการแบบ
อืม
อ๋อ สั่งเอาออกอะเนาะ
สั่งขี้มูก
เออ
คายเสลดอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบหายใจทางปากแล้วก็จะหายใจค่อนข้างแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ เออ เออใจคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นปลิวเลยเปล่าคะ?
อะฮะ คุณแม่ตอนนั้นเป็นไง?
อยากเจ็บแทน
อะฮะ <chuckles>
คืออยากเจ็บแทนอยากเป็นแทน
เออ
อะฮะ
ครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นแทนอยู่
เป็น
<chuckles> เป็น
ตอนนี้ก็เป็นเหรอ?
คือลูกคายตะขาบมาแล้วเรียบร้อย
ไม่ทันอยู่ อ๋อโอเค
แต่ดีขึ้นแล้ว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 
อ๋อ โอเค
ดีขึ้นแล้วนะฮะ
อะฮะ
เออ
แล้วเขาไป
ก็ก็เราเราก็เห็นเขาเป็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเขาเขาทรมานในตอนที่เช่นไข้ขึ้นตอนน้ำมูกเยอะสั่งน้ำมูกไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็โหเป็นเป็นอาทิตย์เลยนะเราก็เราก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นแทนได้นะป๊าป๊าเป็นแทนหนูดีกว่าหนูจะได้ไม่ต้องทรมาน
อืม เออ
พี่จุ๋ยเป็นยังไงบ้างแบบร้องไห้ไหมหรือว่าแบบว่าเออ ฮึดสู้คุณแม่
ก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นร้องไห้หรอกครับคุณจุ๋ยเขาก็สามารถรับมือได้เขาก็เป็นคนค่อนข้างละเอียดศึกษาหาความรู้หาข้อมูลถามจากเพื่อนที่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอามาแบบเอามาเอามาดูแลลูกแล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยช่วยด้วย
มีช็อตไหนที่แบบว่าไปหาหมอแล้วเราแบบใจสลายสุดไหมฉีดยาหรือว่าน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากลัวว่าเขาจะโดนเจาะสายน้ำเกลือ
เออ
แต่ว่ายังไม่โดน
อา
เอ่อก็เลยแบบรอดไปอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมอหรือว่าพี่พยาบาลก็บอกว่าถ้าแบบถ้าน้องอาการไม่ดีขึ้นน่ะอาจจะต้องเจาะสายน้ำเกลือ
อืม
ซึ่งเด็กกับเส้นเลือดเขาจะยังไม่ชัดอะครับ
อืม
พยาบาลทุกคนเขาเขาก็จะบอกว่า ไม่ไม่ค่อยอยากเจาะเพราะว่าเด็กพอเจาะหาไม่เจออะไรเงี้ยมันต้องเจาะ
อืม
หลายครั้งเขาก็จะ
อืม
เจ็บมาอะไรเงี้ยครับ
ได้ยินคำนี้คุณพ่อคุณแม่ก็
อยากเจ็บแทน
อยากเจ็บแทน
ขอเจ็บแทนได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ภาวนาว่าอย่าเป็นหนัก
เออ อืมอืม
ครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วมีแบบ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วแต่ว่าก็ยังมีไอ
อืม
ยังมีน้ำมูกก็ยังต้องทานยายังต้องล้างจมูกอะไรให้เขาอยู่
อืมมี อืมมีเห็นที่แบบว่าเป็นเครื่องที่
ต้องไปพ่นยา
พ่นยาในที่โรงพยาบาล
อันนั้นคือทำที่โรงพยาบาล
ทำที่โรงพยาบาลครับก็
ไม่ต้องแล้วใช่ไหม?
พ่นยาคุณหมอบอกว่าพ่นยาก็จะช่วยให้การรักษามันมันเร็วขึ้น
อืมอืมอืม
ครับ ครับแต่ว่าที่บ้านไม่ได้พ่นเลยครับพ่นแค่ที่โรงพยาบาล
เออ
พี่พีเอฟ
เด็กเพิ่งป่วยครั้งแรกเลยครับ
เออ
ใช่เพิ่งป่วยครั้งแรกเลยครับ
อืม
พี่พีเอฟซีก็ห่วงอยู่เนาะแบบหลังจากเห็นคลิปที่พุฒโพสต์ลงไป
ครับ ห่วงก็พีเจตอนนี้เขา เอฟ ซี เยอะกว่าพ่อเขาแล้ว
เออ
พ่อป่วยไม่มีใครอวยพรเลยนะ
เออ
หายไวๆนะพ่อพ่ออย่างเงี้ยไม่มีก็จะอวยพรให้ลูกหายไวๆซึ่งเราก็เราก็ขอบคุณแฟนๆของน้องมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งในทุกๆแพลตฟอร์มพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่แบบเอาเอาคลิปเอาข่าวน้องไปลงอะไรอย่างเงี้ยครับที่อวยพรให้น้องแบบแข็งแรงไวๆซึ่งตอนนี้น้องก็น้องก็ดีขึ้นแล้วครับ
เออ อืม
ครับผมครับความน่ารักสดใสยังมีเหมือนเดิม
อืม ซนเหมือนเดิมแล้วตอนนี้
โอ้ตอนนี้เริ่มเขาเริ่มเกาะยืนเขาเริ่มคลานได้แล้วเขาก็จะไป
เออ
ของเขาแบบ
อ้าว เหรอ
เรื่อยอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยดู
เออ เออ น่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าโหดที่สุดสำหรับพ่อแม่เนอะ
โหดที่สุดน่าจะเป็นช่วงนี้เดินได้นะผมว่า
อา รับมือ
เราต้องตามจับตลอดเวลา
ต้องวิ่งนะ
เออตอนนี้ก็เกาะอยู่
ใช่เพราะว่า เด็กเขาก็จะไปในที่ที่เขาแบบสมมุติว่าตรงเนี้ยพี่เจห้ามนะลูก
เออ
ไป
เออ
ตรงเนี้ยเล่นได้นะลูก ไม่เล่น
เออ
จะไปตรงนู้นอ่ะไปตรงที่มันแบบมันเสี่ยงอะไรจะหล่นใส่หัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นธรรมชาติของเด็กเขาเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ให้คลาดสายตา
เออ อืม
ยังอยู่ในโหมดหลงลูกอยู่ไหมครับพี่พุฒ
ก็ลูกเราเนาะเราก็
เออหลง
เราก็
ทุกคนก็หลง
รักให้ทำงานทำงานเสร็จก็อยากกลับบ้านไปหาเขาคือเรารู้สึกว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วเขาเริ่มเรียกแล้วเขาหันหรือบอกอะไรแล้วเขาเข้าใจแต่เพียงแค่ว่าเขายังพูดไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเรียกว่าหลงก็ได้ครับพี่
อืม
พี่แอนล่าสุดแซว
ครับ
ว่าเปทองเส้นสุดท้ายในชีวิต
เส้นท้ายให้
ครับ
เขาบอกมาอย่างนี้
ก็ซึ่งวันที่วันที่วันที่คลอดน้องที่โรงพยาบาลที่พี่พี่แอนเขามาเยี่ยม <laughs> แกก็มาถึงแกก็บอกเลย
อ่า เออ
พีเจเนี่ยเส้นสุดท้ายในเซฟของป้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เราก็
เออ ตอนนั้นเรารู้สึกไงอุ้ยเส้นสุดท้ายเหรอพี่แอนผมไม่เอาก็ได้หรือยังไง
มันก็ตลกร้ายอ่ะเอาสิครับโอ้โหผู้ใหญ่ให้แล้วมันก็แบบว่าเป็นขวัญถุงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออ
ครับใช่
เออพี่แอนก็บอกว่าเราก็ทำคอนเทนต์แกล้งไปเลย
ทำคอนเทนต์แกล้งไปเลยใช่
แกล้งไปเลย
แต่พี่แอนก็เอ็นดูหลานมาก
ครับ เอ็นดูครับก็พี่
บอกว่าอยากกัดตลอดเวลา
ใช่ก็ล่าสุดเพิ่งมาเพิ่งมาหาน้องที่บ้าน
จ้ะ
เออ
เออ
ใช่ครับก็แบบได้อุ้มได้ได้ฟัดได้อะไรกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ออกกฎไหมคะว่าห้ามกัดเพราะว่าพี่แอนบอกอยากกัด
อยากกัด
จะกัดแขน
กัดได้ครับแต่ว่าอย่าลงฟันนะฮะ
เออ
เออ
เดี๋ยว
งับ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 
ไอ้แขนป้องๆเดี๋ยวลมมันจะฟีบออกมา
อ๋อ เออหลายคนแซวเรื่องแบบว่าความกลมๆของลูกเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่พี่พุฒยังไงบ้างแบบว่าน้อง
ต้องอันนี้ต้องต้องยกความดีความชอบให้คุณแม่เขาครับเพราะว่าคุณแม่เขานมแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตอนนี้ก็มีเสริมอาหารมื้อหลักเข้าไปตอนนี้เริ่มเพิ่มเป็นวันละสองมื้อแล้วอะไรเงี้ยก็นมด้วยสารอาหารมื้อหลักด้วยคุณแม่เขาจะเป็นคนที่ดูแลเรื่องโภชนาการเรื่องน้ำนมของคุณแม่เขาอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบ น้ำนมดีมากอ่ะ
แสดงว่าขนาดตัวของน้องกับมันกับพัฒนาการมันไปสมดุลกันใช่ไหม
ใช่ สมดุลกันนะครับคือถ้า
เป็นเป็นวัยของเรา
ถ้าตามที่คุณหมอบอกว่าคือถ้าแบบ ถ้าตัวน้องตัวแบบปุ๊กปิ๊กอย่างเงี้ยแสดงว่านมแม่คือคุณภาพคุณภาพดีทีเดียวใช่ครับซึ่งอันนี้ก็ยกความดีความชอบให้คุณภรรยาที่เขาแบบอดหลับอดนอนพยายามกินแต่ของที่มีประโยชน์เพื่อที่จะให้น้ำนมที่มันออกมาเนี่ย เป็นน้ำนมที่มีประโยชน์ต่อตัว พี เจ ด้วย
แล้วบทบาทคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ลงตัวขนาดไหน
ก็ลงตัวนะครับ
เข้าที่แล้วเนาะ
ถ้าเป็น part ที่พาเล่นสนุกสนานก็จะเป็นเราพาเขาเล่นสนุกสนานบินสูงๆพาเล่นสไตล์ผู้ชายแต่ถ้าเป็นเรื่องโภชนาการเรื่องความสะอาดเรื่องความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหน้าที่ของคุณแม่เขา
เออตอนนี้เริ่มกลับมีเวลาออกกำลังกายฟิตหุ่นไหมฮะเห็นมีบอกว่าหนีลูกมา
มี มีมีเริ่มมีแล้ว <laughs> มีแล้ว
<laughs> ชอบหนีลูกมายังไง
พอพอช่วงที่เขาโตขึ้นเขาก็เขาก็นอนยาวขึ้นแล้วเขาก็
เออ
ช่วงนั้น
อ่าเราก็มีเวลาที่จะแบบเอ้ยลงมารีดไขมันหน่อยมาปั้นซิกแพคให้มันกลับมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออมีเวลาแล้ว
เออ เออตอนนี้มันกลับมาไหมคะหรือว่ามันมัน
มีอยู่นะ จะดูเวลา
<laughs> เอ้ย
เปิดเลยค่ะ
ไม่ได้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 ดูในไอจีแล้วกัน
อ่าดู ไอ จี ดู ไอ จี ครับ
<laughs>